เก่งมากเลย เป็นคนเก่งของแม่เหรอลูก
นี่ตัวนี้
โอ้ดูสิ เก่งจังเลย โอ้ยคนเก่งของแม่
พอแล้ว
เดี๋ยวคุณแม่ขยับออกให้จะได้ถูได้สะอาดสะอาดเนาะอ่ะไปไปถูให้สะอาดแล้วกัน
ปิ้ว
ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นสะอาดหรือยัง
ตัวน้ำไม่สะอาด
น้องจะน้องแพงจะถูไหม
แต่ถูกที่
อืม จะถูที่โอ้เก่ง
อันนี้ตกตะบก
สกปรกก็ต้องทำยังไงคะ
ก็ทำเออสีป้า
ถูบ้านทำความสะอาดบ้านเนาะ อืม ตรงไหนอีกนะ ถูถูถู
ตัวนี้เจอแล้วเร็วมากเลยที่ถูเลย
เออเลอะที่สุดเลย ถูเลย
ให้หมดเลยให้หมดเลย
อืม ถือให้หมดเลย ถูให้หมดเลย
อืมเดี๋ยวเจอแล้ว
อืม เก่งจังเลย
เออถ้าอาป้าให้หมดเลย
อืม โอ้เก่งอย่างนี้วันหลังต้องพาไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วเนี่ย เก่งจังเลย ทำความดีก็ต้องได้ความดีตอบแทนนะเนี่ย เนาะ
เออเออเออไกลๆก่อนนะจะทำมีปลาแรงสาบด้วย
เหรอ มีแมลงสาบด้วยเหรอ
ถลับไป
อืม
ถลับไปหน่อย
โอ้ขลับไปหน่อย โอเคขลับแล้ว
มูมูเอามูก่อนนะ
เอาแม่
มึงเออเกือบแล้วเออเออ
อืมอืมจะชนน้องถอยไปลูก ระวังระวังลื่นนะคะ
ขอบใจแม่นะคุณแม่ตะวันเรื่องเหมือนกัน
อื
ตะวันเรื่องด้วยนะ
ม ค่ะ
แล้วทำมีด้วยไหม
ค่ะ
อันนี้เจ๊อะไรกันเนี่ย
อืม
เจ๊อะไร
ถ้าลื่นแล้วจะมีเลือดไหลใช่ไหมลูก โอ้ เก่งจังเลย
วิว
โอ้ โตขึ้นน้องแพงอยากเป็นอะไรคะ
เจ๊ไปถูกต้อง
ฮะ โตขึ้นอยากเป็นคนทำอะไรคะ
รูทำ
เป็น เป็นคุณหมอหรือว่าเป็นตำรวจดี
เราจะไปถนนกัน
เป็นตำรวจแล้วก็แจกจับผู้ร้ายเหรอลูก
กับผู้ร้ายเก่ง
จับผู้ร้ายเก่งด้วย อืม จังเลย
อ่ะ
โตขึ้นอยากเป็นนายกไหม
เสร็จแล้ว
ก็ดี
เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วต้องเอาไปเก็บนะคะ เสร็จแล้วต้องเอาไปเก็บนะคะ พจมาน
ก็ทำมา
พจมานใช่ เอาไปเก็บนะคะ
นางพจมาน
จะไปถูกอีกถูก
เก็บของเดี๋ยวนี้
โอ้เก่งเก่งเก่ง เก็บถูอีกถูอีก ตรงไหนสกปรกก็ถูไปเลยนะ โอ้ยดูสิ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยกว่าคุณพี่อีก เก่งมาก ขอบคุณค่ะ น้องแพง
จะไปลาเท้าโกนี้ก่อนนะ
ไม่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  เดี๋ยวมันลื่นไม่เอาไม่ล้างไม่ล้าง
มันพูดนะ
เดี๋ยวมันจะเปียกดิ ต้องถูอีกอะดิ อ่ะพอแล้วพอแล้ว พอแล้วค่ะเจ๊ อืมเก่งจังเลย สวัสดีค่ะคนเก่งของคุณแม่
มาเล่นเก็บเหรียญอีกครั้งก็ไหม
อีกครั้งก็ได้ เอาไหม
เอา
เอาไหมล่ะ มาเล่นด้วยกันมะ เล่นด้วยกันมะ
เจ๊แปรเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว โอ้โหเหนื่อยแล้วกินน้ำอ่ะ แม่เสิร์ฟน้ำให้อ่ะ แม่เสิร์ฟน้ำให้
กดได้แล้วนะ
ก็ต้องก็บอกว่าขอบคุณจีจะขอบใจแม่ได้ยังไง อุ๊ย ค่อยๆกินน้ำนะ
อีตัวด้วยนะ
โอเค จะเก็บเหรียญแล้วใช่ไหม
อ้าว
อ่ะนั่งลงมา โอเค งั้น bye bye ทุกคนหน่อย
ป๊าป๊าด้วยนะ
เดี๋ยวเจ๊แพงกลับมาใหม่นะ
เอาไป
โอเค